<coughs> สวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หลงรักนาคาเฟ่ ร้านกาแฟกลางทุ่งนา อยู่ ในอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับ บรรยากาศดีมากๆ นี่ร้านกาแฟหลงรักนา ใครที่ชอบกินกาแฟชอบถ่ายรูปกับวิวบรรยากาศสวยๆกลางทุ่งนาก็มาได้นะ ที่หลงรักนาคาเฟ่อำเภอ ท่ายางจังหวัดเพชรบุรี วิวบรรยากาศดีมากๆเลย ที่สำคัญค่าชมฟรีครับ ไม่เสียค่าชมด้วย ค่าชมฟรี แล้วก็ไปช่วยอุดหนุนกาแฟเขาหน่อย น่าจะเป็นร้านอาหารด้วย เป็นร้านอาหารด้วย เป็นร้านกาแฟด้วย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ซูมให้ดูแล้วมีเรือถีบด้วย ด้านโน้นจะมีสะพานแขวนด้วยนะ มีสะพานแขวน มีสะพานไม้ แล้วก็มีจุดศาลาให้นั่งเล่น เป็นกระท่อม บรรยากาศดีมากๆ ให้ดูบรรยากาศ วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ด้วย คน กำลังมาเยอะเลย อันนี้เป็นร้านกาแฟ เป็นร้านกาแฟใหญ่มากๆเลย คนนั่งเต็มเลย ก็วิวมันสวย นี่พา นี่บรรยากาศ สวยงามมากๆ อยู่ติด ทุ่งนาเลย ท่ามกลางทุ่งนา นี่ร้านกาแฟ มีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะเลย หลงรักนานี่มีเรือถีบด้วย เรือถีบ101นี่ ขับรถมาเที่ยวได้เลย ใคร จะมีที่นั่งสวยๆแบบนี้ สุดยอดบรรยากาศ บรรยากาศดีมากๆ สุดยอด โอ้โห บรรยากาศดีมากๆ โอ้โห บรรยากาศน่านอนมากๆเลย สวยๆ